สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันในสวนผักค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาอัปเดตถั่วพุ่มนะคะ ที่ปลูกไปเมื่อ หก สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมา garden tour นะคะ พาเดินดูสวนผักของเราด้วยนะคะ ก็อยากจะให้เป็นไอเดียสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยากลองจัดสวนผักนะคะ ความจริงก็ปลูกผักไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็พยายามพยายามปลูกพยายามฝึกเรียนรู้นะคะ ก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เอามาลองปลูกดูนะคะ ก็ค่อยๆหัดทำนะคะ ก็ได้ผลผลิตดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเช้านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูจากฝั่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูทุกแปลงเลยนะคะ ว่าเราปลูกผักอะไรบ้างนะคะ ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะ ส่วนมากจะเป็นผักที่เราปลูกแล้วทานนะคะ ที่ไม่ชอบทานก็มีนะ ก็อยากลองปลูกดูนะคะ จะได้แบบว่าลองทานดูเผื่อจะชอบนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้เลยค่ะ ก็เริ่มจากฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าแดดมันอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เช้าตรู่แบบนี้นะคะ จะได้ไม่ย้อนเงาตัวเองนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ฝั่งนี้นะคะจะมีแปลงที่ดูว่างอยู่นะคะ แต่ความจริงไม่ว่างนะคะ เพราะว่าโรยเมล็ดของเบบี้แครอทไปนะคะ ตรงนี้ค่ะยังไม่ขึ้นนะคะ โรยไปได้แบบว่าไม่กี่วันเองค่ะ แล้วก็แปลงถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ซึ่งเป็นมะเขือเทศเพทายนะคะก็ตอนแรกเนี่ยเพาะเมล็ดแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็ร่วงแล้วขึ้นเองนะคะ ก็เอามาปลูกต่อนะคะนี่ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีโรคนิดนึงนะคะ โรคแบบว่าก้นมันเป็นหลุมนะคะ ตอนนี้เราก็เอาปุ๋ย เอ่อเปลือกไข่นะคะมาใส่นะคะ รู้สึกว่าจะดีขึ้นนะเห็นไหม ไม่ค่อยมีแบบว่าเป็นหลุมละ นี่มีแดงมาลูกนึง แต่รอบนี้เนี่ยลูกจะเล็กกว่าช่วงหน้าหนาวที่เราปลูกนะคะ อาจจะเป็นเพราะอากาศด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในตรงนี้จะมีเวอร์บีนา เวอร์บีนาไฟเนสค่ะ ก็คือตรงนี้เนี่ยผึ้งจะชอบนะคะ ก็อยากจะให้มาตอมระหว่างผักแถวๆนี้แหละ ก็คือจะได้มีแบบว่ามาช่วยผสมเกสรด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะมีดาวเรืองค่ะ ก็จะมีดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยมากๆเลย อันนี้ก็คือซื้อมาครั้งเดียวเหมือนกันนะคะ เมล็ดก็ร่วงเองนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เอามาปลูกต่อนะคะ นี่เขาจะออกสีแบบเหลืองๆส้มๆนิดนึงนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีบีทรูท ซึ่งดูสภาพล่อแร่มาก นี่เพิ่งรดน้ำไปนะ ดูใบหาย น่าจะโดนหอยกินด้วยเนี่ย เห็นเป็นขี้หอยด้วยแหละ แต่ว่าตรงนี้น่าจะแบบว่า แดดไม่ค่อยได้ด้วยแหละ เดี๋ยวอาจจะย้ายหรือไม่ก็ลองโรยใหม่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือยังเห็นใบเขียวอยู่ก็เลยยังมีความหวังนิดนึงนะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นกะเพราขาวนะคะ นี่หนอนมาทำรังเรียบร้อยละ เดี๋ยวก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะลามค่ะเนี่ย อันนี้คือออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ใส่ยาใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นเองค่ะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นเองเหมือนกัน นี่กะเพราแดงค่ะ เริ่มจะมีดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องแบบว่ามาเด็ดไปผัดบ้างละค่ะ สวยมากๆเลยเป็นแบบผักออร์แกนิกนะคะ และฝั่งนี้เราจะปักชำต้นอเจอราตุ้มไว้ต้นหนึ่งค่ะเนี่ย สูง เอ่อ เริ่มสูงเริ่มใหญ่ละสีฟ้า ตรงนี้จะมีโหระพานะคะ ที่แบบซื้อมาทำอาหารแล้วมาปักชำนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะมีกุ้ยช่ายค่ะ ซึ่งกุ้ยช่ายเนี่ยไม่ได้ทานนะคะ แต่ว่าปลูกเพื่อแบบว่าอยากได้ดอกเขา ดอกเขาสีม่วงๆน่ารักดีค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอาจจะเอาไปผัดใส่ไข่หรืออะไรก็ได้อะ แบบว่าใช้นิดนึงเขาจะได้แตกใหม่เรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ โตมากๆแล้วยังไม่ได้ตัดทานเลย แล้วก็นี่ค่ะ ต้นนี้เราปักชำมาจากหน้าบ้านนะ จำได้ไหมฟรุ้งฟริ้ง ดอกมาแล้วค่ะ ติดด้วยนะ ตัดมาปักสักสี่กิ่งมั้ง ติดอยู่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ แต่ก็โอเคนะ ต้นนี้แพงอยู่ หาซื้อยากด้วยค่ะ อันนี้ เอ่อ มะเขือเทศสีแดงละ สุกละลูกนี้ โอเค ถัดมา อันไหนก่อนดี ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีเรนนี่บลูค่ะ บานละวันก่อนเห็นเป็นพวงนะคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นกุหลาบที่ถูกทิ้งร้างไว้นะคะ ไม่ได้สนใจนะคะ ก็ขึ้นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวไปยังไงดี ไปแบบไปจากฝั่งนี้ยาวไปฝั่งโน้นเนาะ งั้นเดี๋ยวจะออกขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะ ด้านขวาตรงนี้เมื่อกี้เพิ่งดูแปลงนี้นะคะ แปลงซ้ายนะคะจะเป็นเอ่อหอมหัวใหญ่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ปลูกจากเมล็ด คือเราเราปลูกก่อนหน้านี้ไป ช่วงหน้าหนาวนะคะ ปีที่แล้ว แล้วก็เพาะเมล็ดเอง แล้วก็เขาสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลืออยู่สองต้นที่แบบว่าเขาแตกมาอย่างเงี้ย แตกกอมาเยอะๆ เราก็เลยเอามาแยกดูนะคะ แยกแล้วตอนนี้ก็คือโตโตอย่างนี้แล้วอะก็คือ ตัดไปเป็นแบบต้นหอมตลอดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้อยากจะให้เขาโตเป็นหอมหัวใหญ่อีกทีนึงนะคะ ไม่รู้จะได้ไหมนะ น่าจะได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือเนี่ย คือตัดเป็นต้นหอมไปทำแบบว่าข้าวผัด ทำผัดนั่นผัดนี่นะคะนี่ค่ะ ตอนนี้สวยเลยค่ะ ก็คือได้แบบว่าต้นหอมที่สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ออร์แกนิกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ฝั่งนี้ค่ะ อัปเดตนิดนึงนะคะ ถั่วพุ่มปลูกไปเมื่อหกสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ดูสิคะ เต็มเลย แล้วก็นี่ค่ะ มีผลผลิตออกมาแล้วนะ นี่ค่ะ คือมีทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยเนี่ยค่ะ คือเขาแบบว่าออร์แกนิกอะ เราชอบทานผัดถั่วมาก ผัดเผ็ดถั่ว จะแบบผัดแบบเอ่อ ใช้พริกแกงก็ได้ หรือว่าตำพริกใส่เองก็ได้ ชอบทานได้หมดค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้าสังเกตเห็นมดไหมเนี่ย ดูเวลาเอามือไปใกล้มันนะ มันจะรอสู้เลยแหละ มากินอะไรไม่รู้อาจจะมีเพลี้ยนะ เพราะว่ามดเนี่ยเขาจะมากินเพลี้ยหรือน้ำหวานน่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถั่วมาละ คือมาทุกต้นเลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ อย่างนี้ก็ใช่เนี่ยค่ะ อันนี้ใช้เวลาหกสัปดาห์นะคะ ก็จะได้แบบว่าเป็นฝักเล็กๆนี้ละ เดี๋ยวเห็นอย่างเงี้ยอีกสักสามวันก็จะเก็บได้ละค่ะ คือแบบถั่วพุ่มคือเร็วมาก แล้วก็ที่อยากจะมาอัปเดตค่ะ คือต้นนี้คาร่าลิลลี่ นี่มาแล้วนะทุกคน ก็ตอนเราลงปลูกนะคะ มันมีแต่หัว ซึ่งต้นนี้เราซื้อมาเมื่อสองปีแล้วนะ ตอนแรกเอาไปใส่ไว้ในสวนในระเบียงของเราค่ะ ใส่กระถางแล้วก็เอ่อพอเขาหมดหน้าเขาไปเนี่ยก็เอ่อเอาออกมากองกองไว้แถวๆเนี้ย แล้วก็ลืมไปเลยจนมาเจอวันนั้นก็เลยแบบเอามาลงปลูกเนี่ยค่ะ หัวเขาจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมเขาก็แทงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แต่ใบสวยมาก คือใบมันเหมือนแบบมีจุดด่างๆสีขาวนะคะ แล้วก็เออมันเหมือนแบบ มันเหมือนดาวอ่ะ มันเหมือนใบ เหมือน เหมือนท้องฟ้าที่มีดาวตกอะไรเงี้ย คือนึกภาพออกไหม <laughs> คือพยายามบรรยาย แล้วก็เนี่ยค่ะของเราดอกเป็นสีส้ม สวยมากๆ คือต้นเนี้ยเป็นพืชล้มลุกนะคะ ก็คือชอบเอามาวางไว้อย่างนี้แหละ ก็ของแม่มีสี สีแดงของเรา เราซื้อมาสีนี้แหละ สีเหลืองชอบ แล้วก็เนี่ยค่ะ ดอกของถั่วพุ่ม คือเราเอามาปลูกไว้ด้วยกันกับแปลงถั่วพุ่ม เพราะว่าแบบเอออยาก อยากให้มีดอกไม้ให้มีสีด้วยอะไรเงี้ย นี่ อ่ะ ให้ดูอีกรอบ ต้น อ่ะ ยังไม่ใหญ่นะ ประมาณคืบนึงนะคะ ฝักเขา แล้วก็ในนี้จะมีกุหลาบด้วย มีต้นหนึ่งคือ Notting Hill อันนี้โรยไปละ จะมีอยู่ดอกหนึ่งเห็นเมื่อกี้ นี่ค่ะ โดนกินเรียบร้อยละ Notting Hill ดอกเล็ก แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราเอามาให้เขาฟื้นตอนแรกเหมือนจะตายไง โอเค แปลงต่อมานะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมี มะเขือ อ่า มะเขือพวงสีม่วงนะคะ ตอนนี้ <laughs> ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กนะ ตอนนี้โตแล้ว แล้วเขาก็โน้มไปฝั่งนู้นเพราะอะไรรู้ไหม มีหนึ่งลูกที่แบบใหญ่มากๆ แล้วมันทำให้แบบว่าเขาแบบ หนักอะ เราเลยไปทางนู้น เดี๋ยวเราต้องเอาไม้มาค้ำค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศเพทายเหมือนกันนะคะ อ่ะ ลูกเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แต่อันนี้เดี๋ยวน่าจะสวยช่วงหน้าหนาว เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เอ่อ เป็นออร์แกนิกนะ คือเมล็ดร่วงเอง เก็บมาได้สี่ต้นค่ะ เมื่อกี้เห็นมีอีกต้นหนึ่งนะ ตรงที่ยังเหลือค่ะ ก็ย้ายมาปลูกตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เขาสูงก็เลยเอามาใส่ซุ้มนะคะ ซึ่งซุ้มนี้เป็นซุ้มกุหลาบ เก่าที่อยู่ในสวนกุหลาบค่ะ นี่ ใบสุขภาพดีมากๆเลย มะเขือคือทานบ่อยนะคะ ก็เลยปลูกนะคะ แปลงต่อมานะคะ แปลงนี้จะมีแต่ผักแค่ มีใบเตยแล้วก็มีฟักทองนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเตยนี่เอามาจากบ้านพ่อ ขอมาปลูกกอหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลูกฟักทองตรงนี้เป็นฟักทองพันถุงทองนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยปลูกมันหลายเดือนมากๆแล้วนะ ตอนแรกปลูกว่าเอ๊ะ มันจะตายไหม เพราะว่าโดนแมลงลงนะคะ แมลงกินใบแบบเขาเรียกว่าอะไรแมลงวันทองที่มันชอบเจาะฟักทองอะ แล้วใบมันก็เหี่ยวเหมือนจะตาย แล้วแบบช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ร้อนจัดๆเลยนะ ที่ปีนี้ของเราที่ร้อนจัดๆอะ ก็ไม่ได้แบบว่าสนใจ รดน้ำยังไงก็ไม่ดีขึ้นก็ว่าจะถอนทิ้ง แต่สุดท้ายไม่ได้ถอนทิ้ง ตัดแต่งใบที่มันเป็นโรคออกแล้วเขาก็แตกกลับมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยแตกกลับมาแบบว่าใบ ดูความใหญ่ของใบเขานี่เทียบกับมือเรา <laughs> คือแบบใหญ่มากอะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้มีสี่ลูกนะคะ เมื่อกี้ อ่า จะมาแอบดูละ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าที่เขาจะแบบว่ามีดอกพอดีนะคะ นี่ค่ะ ดอกฟักทองเต็มเลย ดอกฟักทองทานได้ไหมคะ ใครรู้บ้าง <laughs> ทำอะไรทานได้บ้างคะ ดอกฟักทองช่วยบอกหน่อย นี่ ผึ้งชอบมากเลย ก็เลยชอบปลูกดอกไม้กับพวกแบบฟักทองอะไรเงี้ย ที่มันจะได้ผสมเกสรนะคะ ซึ่งนี่จะมีซาเวียฮัมมิงเบิร์ดค่ะ นี่ยังไม่บาน ก็เมื่อกี้มาดูนะคะ ลูกนี้ที่ห่อไปวันก่อน ดูดิคะ โตมากละ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ถอดถุงออกนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันหนักมาก นี่ค่ะ เห็นปะ คือความสูงของเขาเนี่ย มันหนักมาก แล้วก็ดู เริ่มสังเกตว่ามันแข็งแล้วนะ แล้วเรามีที่ห้อยค่ะเนี่ย เราเอาเชือกเนี่ย มาห้อยตรงนี้ เพราะว่าเขา กลัวหลุดและหักแล้วแบบ คือเส้น เส้นของเขากลัวจะรับน้ำหนักไม่ได้ <laughs> เสียดายกลัวจะแบบว่าหลุดก่อน ก็เลยต้องตอนนี้จะไม่ได้แกะถุง เพราะว่าเดี๋ยวจะห่อกลับนะ อันนี้แกะไว้ให้ดูก่อนว่าเราปลูกอะไรบ้าง เพราะวันนี้จะการ์เด้นทัวร์ นี่ค่ะ จำได้ไหมลูกนี้ <laughs> ลูกนี้วันก่อนแกะให้ดูเนาะ โตขึ้นมากค่ะเนี่ย อ่ะ เทียบกับมือนะ นี่ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ แข็ง เริ่มแข็งเยอะมากขึ้นค่ะ พันถุงทองนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้อีกลูกนึงนะคะ มาแล้วนี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ดอกของเขา นี่ค่ะ ดอกเต็มเลยแต่ว่าเป็นดอกตัวผู้หมดเลยนะ เพราะว่าดอกตัวเมียไม่เห็นละ แล้วก็เมื่อวานมาตัดยอดไปเอาไปผัดนะคะ และนี่มีอีกลูกหนึ่งที่วันก่อนห่อไว้ไม่ได้เปิด แต่วันนี้เปิดแล้วค่ะ นี่ สวยมากๆ ลายเขาสวยดีเนาะ เนี่ยมดมาละ เดี๋ยวต้องมาห่อคืน เดี๋ยว garden tour เสร็จห่อคืน <laughs> เนี่ยค่ะ ก็แปลงนี้ไม่มีอะไรนะคะ จะมีกะเพรานิดนึง เออ ลืมแปลงนี้เนาะ <laughs> แปลงนี้จะมีเอ่อพริกหวานนะคะ ซึ่ง เอ่อ ได้กินบ้างไม่กินบ้างนะคะเนี่ย แต่ความจริงเขาออกเต็มเลยนะ แต่ว่าคือเวลาออกเยอะๆ แล้วมันแย่งอาหารกันแล้วก็ร่วงไปเยอะเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ร่วงไปแล้วลูกหนึ่ง เหลือลูกนี้ที่แบบว่าน่าจะโตอยู่ ตรงนี้จะมีดอกไม้นะคะ จะมีเอ่อฟ้าประดิษฐ์นะคะ มีซาเวียฮัมมิงเบิร์ด แล้วก็ตรงนี้เราจะปักชำต้นอาเจลาตุ้มไว้หลายต้นเลย เดี๋ยวเราจะมาตัดและปักชำเพิ่ม เดี๋ยวหน้าหนาวจะต้องมีต้นนี้ในสวน ถ้านะ ถ้ามีเวลาทำสวน สวนดอกไม้ไม่ได้เข้าเลยค่ะ ตรงนี้เราปักชำไว้นะคะ ต้นซาเวีย เอ่อ ซาเวีย บลูซาเวีย นี่ค่ะ นี่เอามาปักชำจากสวนคอตเทจนะ กิ่งเล็กๆเลยอะ ดอกเขามาละ เดี๋ยวอีกสักสามวันน่าจะเห็นดอกสีม่วงค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะมีเอ่อต้นหัวหอมค่ะ หอมหัวใหญ่เอ่อสเปนเหมือนกัน อ้อมมาฝั่งนี้ อันนี้จะมีลาเวนเดอร์นะคะ อันนี้ดอกไม่ค่อยสวยเราคลุมไว้ก่อนเพราะว่ากลัวหอยกิน เอามาย้ายลงดินก่อนเพราะว่าต้นมันล่อแร่ละ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าจะแบบว่าติดไหม ถ้าติดเดี๋ยวเปิดให้ดู ถ้าไม่ติดไม่เป็นไร แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ จะมีมะเขือเทศนะคะ สีต้นเป็นมะเขือเทศ ที่แบบลูกเล็กๆหน่อยอ่ะ น่าทานและอร่อยมาก แล้วแบบตอนนั้นซื้อมาแล้วแบบซื้อมาแพงไง ก็เลยเอาเมล็ดมาเพาะ เอ่อ อันนี้ อ่า ตอนแรกเพาะได้สี่เนาะ มันจะเหลือแค่สองต้นนี้ค่ะ แล้วเราก็เลย มันจะมีกิ่งที่เขาแทงออกมาอย่างเงี้ย ก็เลยถอนมาชำเนี่ยค่ะ อันนี้ชำไปสี่วันแล้วนะ เนี่ยค่ะ ก็กิ่งเขาก็ชูชันเหมือนเดิม ตอนแรกชำเสร็จเหี่ยว ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ชูชันนะคะ ก็น่าจะติดแล้วค่ะ และมาแล้วค่ะ นี่ เห็นเป็นพวงมาแล้ว คือเขาจะเป็นพวงสวยมากๆเลยอะ เดี๋ยวนะ เห็นปะ ลูกมาละ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นพวงสีแดง รสชาติดีอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้พันธุ์อะไรนะ เพราะว่าซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิด ไอ้ถั่ว เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ มะเขือค่ะ มะเขือยาว เดี๋ยวนะ เราห่อไว้เพราะว่าวันนั้นแบบ หอยมันรอกินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บแล้ว อันนี้มันแก่แล้วแหละ ไม่ได้อยู่บ้านดูดิ ยาวมาก มะเขือยาว สูงมากๆนะ นี่ แก่แล้วด้วยแหละมั้ง แล้วก็เมื่อวานเห็นก็เอามาห่ออีกลูกนึงเพิ่งออก นี่ค่ะ คือต้นไอ้ลูกนี้หนักมากเลยนะ แล้วมันก็ทำให้แบบว่าต้นของเราแบบว่าเอียงโน้มมาค่ะ มองจากมุมนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีบ่อน้ำพุ ต่อมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมี ต้นผักเชียงดานะคะ นี่ เลื้อยไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวต้องมาตัด ยังไม่ได้ตัด น่าจะเอาไปแกงใส่ปลาแห้งอะ อร่อย นี่ค่ะ ซื้อมาปลูกจำไม่ได้ซื้อมาต้นเท่าไหร่ น่าจะสักยี่สิบนะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ยค่ะ ต้นนี้เป็นผักของภาคเหนือนะคะ ผักเชียงดาค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี <laughs> เอ่อ อะไรนะ บานชื่นโดนกินไปละ อุตส่าห์ซื้อมาตั้งสวย อันนี้ต้นซูกินี่ค่ะ นี่เพิ่งเอามาลง เพราะว่าเราเพาะอันหลาย หลายต้นเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเพิ่งจะโตพอที่จะลงดินได้นะคะ เลยเอามาลง อันนี้จะมีกุหลาบนาฮิมาค่ะ อันนี้โดนหนอนกิน ไม่ได้เห็นกุหลาบสวนนี้นานแล้วเนาะ ฟอโอ้ยหอมมากค่ะทุกคน แต่ฟอร์มไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าเขา หน้าหนาว ใครเลี้ยงกุหลาบสวยช่วงนี้นี่คือ ยินดีด้วยค่ะ และขอคารวะ อันนี้จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ เจ้าพระยาค่ะ ไม่รู้ว่ามะเขือนี่จะต้องห่อด้วยไหมเนี่ย รู้สึกเนี่ยเห็นไหม เล็กๆเนี่ยมันเจาะเรียบร้อยแล้วค่ะ คือถ้าไม่หนอนก็หอยอ่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ถ้ามองจากฝั่งนี้นะ จะจะมี ผักเชียงดา กุหลาบ มะเขือ แล้วก็ดาวเรืองนะคะ อยู่สีเหลืองตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้จะมีข้าวโพดหวานค่ะ ก็อายุ ปลูกวันที่หนึ่งสิงหาเนาะ วันนี้ก็ประมาณสามอาทิตย์ ถึงปะประมาณค่ะ ต้นก็โตประมาณนี้แล้วค่ะ อันนี้เพาะจากเมล็ดเองเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้เป็นพริกนะคะ พริกเดือยไก่แดงค่ะ ก็เก็บเรื่อยๆเลย เก็บตลอดเลยค่ะ ออกมาก็ร่วงก็มีทานไม่ทัน ไม่กินเผ็ดแต่ปลูกพริกสิบต้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ค่ะ คือออกมาเรื่อยๆเลย ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีต้น ซาเวีย ฮัมมิ่งเบิร์ด ลาเวนเดอร์ค่ะ ที่เราเอามาปักชำจำได้ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นวัชพืชนะ เดี๋ยวก่อน หักออกก่อน เดี๋ยวไม่ยังไม่กล้าถอน เพราะว่ามันอยู่ติดกับต้นซาเวีย เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีลาเวนเดอร์ สีม่วงๆ ตอนนี้ต้นเล็กอยู่นะ ไม่ค่อยได้รับการดูแลเลยไม่ค่อยสวย อันนี้พริกค่ะ ตรงนี้จะมีกุหลาบชื่อว่า Red Riding Hood ค่ะ ไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โต แต่ว่าไม่ตายก็ดีละตอนเนี้ย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ซื้อกุหลาบเพิ่มละ มันเลี้ยงไม่ไหว แล้วก็แปลงนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ มีแต่ ว่างๆ แล้วตรงนี้ก็เป็นเดซี่ ไอตัวเดซี่ไม่ใช่สิ อะไรนะ หญ้าปีกนกไส้ที่เดี๋ยวเมล็ดร่วงมันจะขึ้นเอง เนี่ยต้องมาเคลียร์นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะมีซุกินี่ค่ะ เออ ลืมเปิดตะกร้าไว้เนาะ มันจะพาดูซะหน่อย ตอนนี้ต้นประมาณนี้ละค่ะ ก็อายุสามสัปดาห์เหมือนกัน นี่ ปลูกไว้สี่ต้นนะคะ เนี่ยมันจะต้นไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนะ เปิดตะกร้าให้ดูมีคนถามว่าตะกร้าสีชมพูซื้อที่ไหนใช้ทำอะไร ตะกร้าสีชมพูนี่คือฝาชีดีๆบ้านเรานี่เองนะคะ ซื้อมา ยี่สิบบาทจากร้าน ยี่สิบบาททุกอย่างนะคะ ก็เราเอามากัน กันวัช เอ้ยไม่ใช่กันวัชพืชไม่ได้ กัน ผีเสื้อไข่อะไรเงี้ย จะได้แบบว่าไม่ให้มีหนอนนะคะ แล้วก็กันหอยทากได้ระดับหนึ่งเห็นไหม ใบสวยเลยอะ ก็เดี๋ยวถ้าเขาสูงชนป่าชีปุ๊บ ก็ต้องเอาออกค่ะ แล้วก็แต่ แต่ว่าหวังว่า ตอน ตอนนั้นเนี่ยน่าจะแบบว่าแข็งแรงพอที่จะไม่โดนกินละ แล้วก็นี่ค่ะ ปลูกดอกไม้ด้วยต้น ต้นนี้ชื่อว่า Purple Loose Drive ค่ะ นี่ดอกสวยมากดูดิ เห็นไหม ผึ้งชอบมากๆเลย อันนี้คือเป็นดอกที่มาตอนซื้อมาจากร้านนะคะ เดี๋ยวสักพักมันโรยนะคะ ตรงนี้โรยปุ๊บ ก็จะตัดแต่งให้เหลืออย่างนี้ ตัดอย่างนี้แล้วก็มันก็จะมีแตกใหม่ออกมานะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆ มันดูมีความคอตเทจอะ มันทำให้สวนผักของเราสวยแบบคอตเทจ คอตเทจ <laughs> คือคนนี้ชอบแบบสวนคอตเทจไง โอเค แปลงสุดท้ายนะคะ ที่มี มีอะไรให้ดูก็คือแปลงนี้ยังไม่ได้เข้ามาทำ เดี๋ยวตรงนี้ต้องเคลียร์แล้วก็ปลูกผัก คงไปซื้อต้นกล้าอะไรสักอย่าง เพราะช่วงนี้ไม่ได้ ไม่ได้เพาะอะไรเพิ่มแล้วค่ะ นี่ซาเวียฮัมมิงเบิร์ดคือแวะทุกรอบเลย เพราะว่ามันสวยจริงๆนะคะทุกคน ทุกคนต้องปลูกนะคะ ต้นเนี้ยเมล็ดซื้อได้ที่เอกะ เอกะฟลาเวอร์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอกะอโกร ดอท คอม ค่ะ เขามีเมล็ดขาย นี่ สวยมากๆ สีแซลมอนนะคะ ตอนเช้า มันดูแบบดูเหมือนสวนในฝันยังไงไม่รู้อะดูดิ เนี่ยเต็มเลย แล้วก็มีอัญชันค่ะ อัญชันที่ขึ้นเอง เมื่อวานเก็บไปหุงกับข้าว ได้ข้าวสีฟ้าสวยมากๆเลย วันนี้มีสาม สองดอกอะ โอเคค่ะ เรียบร้อยวันนี้เดินดูสวนผัก ชิลๆ เผื่อเป็นไอเดียนะคะ ให้ใครที่แบบว่าอยากปลูกผัก แบบว่าชอบทานอะไรก็ปลูกไปเลยค่ะ ก็คือสามารถปลูกได้แบบหลายๆอย่าง คือสวนผักไม่จำเป็นต้องมีแต่ผักนะคะ มีดอกไม้ก็ได้ค่ะ ก็สวย เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นิดนึงดีกว่า เมื่อกี้พาลืมพาดูตรงนี้มันมีกุหลาบเรนนี่บลูเนาะ มันมีหลายพวง พวงนี้ยังไม่ได้แวะ แวะให้น้องเขาหน่อยเพราะว่าเขาอุตส่าห์บาน <laughs> เนี่ยค่ะ บานไปเรียบร้อยแล้ว สวยมากๆสีม่วง อยู่ใกล้ๆกับต้น เอ่อ เนี่ยอะไรนะ พริกหวานค่ะ นี่ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะ พามาดูสวนผักค่ะ ก็เผื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครที่อยากทำสวนผักสวยๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ ก็ทำสวนในไทยนะคะ ร้อนแล้วก็เหนื่อยนะคะ แต่ถ้าก็ไม่หมดกำลังใจนะคะ ก็จะได้สวนผักแบบนี้เลยค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ